ทำเอาแฟนๆรายการและคนในวงการบันเทิงเสียใจแบบไม่น้อยนะครับเมื่อพิธีกรคนดังนะครับอย่างพี่เกลือกิตตินะครับออกมาโพสต์ภาพนะครับในตอนที่ไปถ่ายเทปสุดท้ายนะครับของรายการ 4ต่อ4 Family นะครับโดยพี่เกลือเนี่ยได้เผยว่าประตูบานแรกที่ทำให้เราค้นพบตัวเองว่าเราชอบการเป็นพิธีกรอย่างมากตลอด 9 ปีเต็มเขาได้เจอผู้แข่งขันมากมายได้รับรอยยิ้มอาหารที่ตั้งใจทำมาให้และพี่เกลือนะครับยังได้ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ได้ร่วมสร้างเสียงหัวเราะและความสุขตลอดมานะครับรวมถึงศิลปินเนี่ยดาราที่เวียนนะครับเข้ามาสร้างความสนุกสนานบนเวทีและก็พร้อมฝากความหวังเล็กๆนะครับว่ารายการนี้จะอยู่ในใจของท่านผู้ชมเสมอผมจะไม่ลืมเลยว่าครั้งหนึ่งเราได้เป็นพิธีกรรายการที่ชื่อว่า 4ต่อ4 Family สำหรับนี้นะครับประเด็นนี้แอดก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่เกลือด้วยนะครับแต่แอดเชื่อว่าด้วยความสามารถของพี่เกลือเนี่ยเดี๋ยวก็มีจ็อบใหม่เกิดขึ้นนะครับรายการนี้ก็สนุกมากนะครับโอ้โห9ปีแล้วหรือเนี่ยนานมากมาไวมากเลยนะครับแอดเข้าใจความรู้สึกของพี่เกลือนะครับเพราะช่วงหนึ่งเนี่ยแอดก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันแอดเคยจัดรายการหนึ่งครับแต่ว่าอยู่มา7ปีเองนะแล้วก็ต้องดับไปจ้ามากันต่อที่1ข่าวนะครับท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยพี่น็อตวรฤทธิ์นะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นอย่างเผ็ดร้อนนะครับถึงประเด็นของกองทัพและทหารนะครับโดยพี่น็อตเนี่ยได้แชร์คลิปวิดีโอความยาว30วินาทีนะครับจากการปราศัยหาเสียงของคุณพิธานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลในประเด็นของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับโดยเนื้อหาในคลิปเนี่ยส่วนมากจะเป็นการตั้งคำถามถึงบทบาทของกองทัพไทยครับ80ปีของประเทศไทยเนี่ยที่เรามีทหารไว้ทำไมคุณจะไปรบกับใครผมเชื่อว่าถึงรบไปพวกคุณก็ไม่มีวันชนะด้วยถ้าผู้นำฉลาดพอมันคือเรื่องกฎกติกาสากลมันคือเรื่องกฎระเบียบโลกยิ่งประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยยิ่งต้องฉลาดโอ้โหงานนี้นะครับเรียกว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็ต้องมีการแอบจุกกันมากเลยนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวในบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ดูค้านความคิดเห็นของประชาชนนะครับซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่ากลัวพรรคบางพรรคเนี่ยเขามีคะแนนนำขึ้นหรือเปล่าจึงมีเรื่องบางประเด็นเนี่ยออกมาถกนะครับแต่พี่น็อตเนี่ยเชื่อว่าคือตอนนี้ทหารแนวหน้าทำหน้าที่อย่างเต็มที่มากแล้วไอ้ประเด็นมีทหารไว้ทำไมเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ค้างคาใจคนหลายคนนะครับซึ่งตอนนี้พี่น็อตก็ได้เคลื่อนไหวนะครับแต่ยังไม่มีคำถามอะไรเยอะซึ่งเดี๋ยวเชื่อว่าในรายการของพี่มดดำเนี่ยพี่น็อตเนี่ยน่าจะพูดนะครับหรือไม่พี่มดดำเนี่ยก็ต้องถามว่าอีน็อตมึงไปสร้างประเด็นอะไรอีก